สองสาม
โอเคครับวันนี้ก็มาเจอสายตรงนะครับพ่อคูณนะครับน้องแบงค์นัทปานะครับดูนะเขาจะต่อยังไงเขาจะซื้อยังไงนะครับ
เจี๊ยบอัน23แล้วกัน
ไม่ได้โอ้โหเอา24แบ่งมุมเลย
ซื้อดีแล้ว
บางๆ
23.5ลูกพี่อันนี้
24ไม่เอาเปิดคนอื่น28
ผมเบียดเลย
เบียดอีกแล้วไปขายที30 30มาเบียดอะไร
ซื้อดีสุดแล้ว
อันนี้แชมป์อันนี้แชมป์
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้พวกกันนะแบ่งๆกันนะเอา38
โอ้โหนี่ราคาพี่น้องนะ
ขายไป60,000กว่าหักมานี่
ขายได้เปล่า
ดูนะครับจะจบไหมจะซื้อดีเหมือนในคลิปเปล่าอยากรู้จะซื้อดีเหมือนในคลิปหรือเปล่านี่เจอคลิปนี้เลยนะครับ
อันนี้35แล้วลูกพี่ได้เสียเลยนะ
35ไม่โดนน้องจริงคนเก่าพี่เองก็รู้อยู่
เจี๊ยบ
คู่นี้เอาไป28เน็ตเน็ตเน็ต27จบอันนี้เน็ตเลยนะ27 270,000อันนี้
200,000ต้นๆได้ไหมเนี่ย
24,000 อันนี้ 38,000ฮะ
ครูทิม 200,000ต้นได้ไหม
ไม่ได้ 200,000ต้นไม่ได้
200,000ต้นได้ไหม เหงื่อแตกเลยโดนราคา
ซื้อไงต้องจบไม่จบไม่ได้อัดคลิปเลย
นี่ขายจานบอยด้วย
ชมได้ครับผม
ไม่เอาเดี๋ยวไปขายของพี่เลย
อะไรของพี่เหรอ
พี่พากรรมการพี่
พี่นี่36,000อันนี้23.5นะ
อันนี้โอ้จริงท่วมแล้วขายได้เกินเอาไปอันนี้แบ่งนะเอา37ขายคนอื่นเปิดไว้ 62
เอางี้แล้วกันอันนี้24นี่36ต้นท้วนพอดี
โอ้ต่อดีอย่างนี้รวยเอารวยเอาเนี่ยต่องี้แหละ
หวานเจี๊ยบ จ่ายตังค์เลยนะ
โอเคมาแบ่งไปจ่ายตังค์
หวานเจี๊ยบ
อันนี้ได้45,000
24 36เป็นเท่าไหร่ลูกพี่24 30 40 50
เดี๋ยวคิดหมูตัดโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
60,000นี่หว่า
เอาดีๆคิดดีๆ 24อันนี้35
อันนี้ 24อันนี้34 34 เอ้ย36
อันนี้ 36 36 50,000 60,000ถ้วน นับมา สวัสดีครับ เปิดบินนะแบงค์ค่าตะปาครับซื้อดีแต่ว่ามีกำไรขายให้น้องไปแบ่งไม่ดึงครับไม่ดึง
แป๊บเดียว
โอเคเลยนี้
นั่งในนะฮะนั่งฝั่งนี้ครับเขาตั้งอยู่ฝั่งนี้
เอาลูกพี่
พี่รบกวนนั่งฝั่งในนะฮะฝั่งนอกเป็นทางเดินนะครับพี่
นับดู
อันนี้ครบใช่ไหมนี่
เดี๋ยวผมนับดูอีกทีกัน
โอเค
90 0
ยังไม่นับนะเนี่ย
7 8 9 10 1 2 3 4 5 9 10
อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่จบนะจบนะ
ครบนะ60,000
ไม่ถ่ายคลิปไม่ซื้อไม่ถ่ายคลิปไม่ซื้อ
ถือดีแล้ว เหงื่อแตก
<laughs> โอเคครับก็จบคลิปไปแล้วครับขายได้คู่นี้นะครับ60,000 บาทนะเดี๋ยวพี่นับอีกที60,000 บาทนะครับหลวงพ่อคูณ
ร้อนเลย
โอเคครับหวานเจี๊ยบ